สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องป่าและ เอฟ ซี สาวน้อยที่เคารพรักสุขุสกลครับพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลุงตู่ทัศกลคนบ้าขมิ้นลำเบิร์น Official นะครับพี่น้อง
อย่าไปสีแดง
วันนี้วัน ศุกร์
มึงมึงกับเขาก็ได้ทุกคนล่ะ
ที่สิบสาม ฮะสกจวันนี้วันที่เท่าไหร่
วันนี้วันที่สิบสี่ยังเมื่อ
สิบสี่วันอะไรวันนี้วันศุกร์ป่ะ
วันวาเลนไทน์บ่
นี่วันศุกร์ วันศุกร์
วันศุกร์ที่สิบสี่ครับพี่น้อง
วันศุกร์วันเฮิม
เสียงไปเลยดิเสียงไปเลยใส่เสื้อเสียงเนี่ยพี่น้องมันเลย
วันศุกร์วันเฮิม
เออวันศุกร์วันเฮิมครับพี่น้อง เมื่อนี้พบกันกับ ลุงตู่ตรงกับวันศุกร์ที่สิบสี่เดือนพฤษภาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะพี่น้องเด้อ อยู่บ้านคุณแม่สุภาพครับบ้านสาวน้อยที่เก้าครับ มารอเบิ้งบรรยากาศครับมันนี้กินข้าวแรงครับอย่างน้อมันนี้ หัวหน้าตุ้ย จักโมงแล้วเนี่ยจักโมงแล้วเนี่ย
ปันท่าสีนี่คอยนี้เด้อคอยนี้
ฮะ กี่โมงแล้วเนี่ยขณะนี้เวลากี่โมง
กันรุ่นกันท่าสี
ทุ่มกว่าเนาะ นี่แม่นเผื่อเลยพี่น้องเลยหาส้นโลมครับพี่น้องที่ถามพ้นถามพีนะคือเยอะเขามีส้นโลมนะมันนะความจริงลุงตู่กับหูจักอยู่แล้วครับ หาทำท้าถามเบิ้งก็ซื้อนะ โอ้ เฮ็ดเพื่อกินคิวเสียมื้อนี้
ที่ช่วยป๋าครับป๋าลาบหมู
ปลาลาบหมูไหนละปลาน่ะ
ที่คุณครับ
ซิมได้บ่เนี่ยสุกแล้วบ่เนี่ย พี่น้องร้อยซิมเนี่ยจะน้อยครับพี่น้องโอ้ย หมูมาใส่เอกเลย อืม
ไปซื้อเขาเนาะทำอีตู้ให้นั่นหน่อยเออเนาะหอมเนี่ย
อืม คือซิ ซื้อมากี่ตัวให้หน่อย
มันต่ำนั่นได้แล้ว
มันไม่ดี รักกูอยู่ในตู้กันนี่
เว้ยไปซื้อเขา หอมปีไหม
อืม
ชีไปเรื่อย
เนี่ย ลืมลืม ลืมให้พี่น้องเบิ่งครับพี่น้อง โปรเจกต์ใหญ่ปาอำนาจ เมื่อวานลุงตู่ก็ได้เว้าสู่ฟังแล้วครับว่าเพิ่นสิเฮ็ดอิหยังครับตอนนี้ก็ยัง ยังบ่ทันได้หลายครับมันมีแต่เสาสองต้นกับอันคานนี่ครับพี่น้อง โปรดติดตามตอนต่อไปครับ ว่าเพิ่นสิเฮ็ดอิหยังต่อครับพี่น้องครับนี่ ถ้าเพิ่นได้ติดตามก็สิรู้จักครับว่าเป็นจังไดครับพี่น้องนี่เห็นบ่ นี่ เฮ็ดนำกันสามคนครับป๋าอำนาจ ลุงตู่คิวซีครับมันครับ สวัสดีน้องตุ้ยมาดามตุ้ยสวัสดีป๋าอำนาจสวัสดีน้องคิวซี่
สบายดี บ้าน เอามาชิมดูบิ้วใหม่แล้ว ใครถึงเมื่อวานไหมเอา
ทำอะไรคิวซี่
ไปชิมดู
ตำพริกจ้าตำพริกป่น
ฮะ
ตำพริกป่น
<laughs> ท้าต่ำดีฮะ
โอ้โห ไปชิมดูดีกว่าเมื่อวานแล้ว
อะไรอีกชิมดูนี่คืออะไรเนี่ย
อร่อยก็อร่อยจนป่วยแล้ว
ออมอะไรเนี่ย
อ๋อเมื่อวานนี่แหละเอามาบิ้วใหม่
ออมเมื่อวานมาถึงอะไรออมเมื่อวานเมื่อวานกินอะไรเมื่อวาน
ดูเรื่องนี้ โอ้ย
อืม โอ้
เลือด
ไม่ขมไม่ขม
แค่นี้แหละ
จางนะป๋ามาจางว่ะ
โอ้ย เข้มดี
ถ้ามีขมๆเนี่ยโอ้สุดยอดเลยเนี่ย โอ้อะไรเนี่ย
ตัด ตัด
ย่อมแต่ป๋าอำนาจพี่น้องเราบ่ขี้คร้านนะคันว่าเฮ็ดอยู่ให้กินเฮ็ดหยังเป็นเบิด อันมันสิยากหรือจั่งหยังก็แล้วแต่ครับพี่น้องคันว่า นี่ เฮ็ดนี่เฮ็ดจนจบแต่พี่น้องบ่แม่นเฮ็ดคาราคาซังนะครับ เฮ็ดการเฮ็ดงานคือกันครับอันใดที่ว่าป๋าอำนาจเฮ็ดบ่ได้เป็นไปบ่ได้ครับ ขอแต่ว่าบอกมาสั่งมามีงบประมาณมาเนี่ย
ลากสั่งเลย อืม
เฮ็ดเป็นหมด ไอคิวซีนี่ก็สุดยอดนะครับเนี่ย ตั้งแต่มาอยู่ลุงตู่
ลูกลูกโตลูกโตลูกลูกไปแก๊สไปแก๊ส
อยู่กับลุงตู่กับเดือนหนึ่งนี่ก็ เสมอต้นเสมอปลายอยู่ครับยังไม่ได้ออกอาการเลยพี่น้อง แต่ว่า ทั้งหน้าสิเป็นอนาคตทั้งหน้าสิเป็นจังไดบ่ฮู้แต่แต่ว่าตอนนี้ยังบ่ออกอาการนะครับ หมอก็เสมอต้นเสมอปลายก็เฮ็ดจังไดหมอก็เฮ็ดจังซั่นครับ <laughs> แต่ว่าเสียอย่างเดียวครับบ่เห็นแต่งตัวคือผู้หญิงครับ แต่ก่อนนี่โอ้ตุ้มหูก็ต้องลองแง้วแต่นะครับแต่ก่อนนี่ใส่ตุ้มหูเป็นสุภาพจนด่า มึงไปถอดออกเดี๋ยวนี้ไอ้คิวซี่ใครสั่งให้มึงใส่
ยาวอีกแล้ว
<laughs> เออ ใส่ตุ้มหูยาวไอ้ตรงลงเตียงเองนี่ครับ ใส่สูทกับใส่กระโปรงใส่เสื้อสายเดียวใส่เดียวเสมอเนี่ย เริ่มปกติธรรมดาอยู่ บ่มีหยังถ่ายเบิ่งนะพี่น้องเอ้ย ถ่ายบรรยากาศเล็กๆน้อยๆตอนแลงๆคือเก่าครับเพราะว่าบ่ได้ไปไสมาไส ตอนเฮ็ดงานก็บ่มีเวลาถ่ายครับนี่ล่ะสิมาถ่ายตอนเฮ็ดกับข้าวกับน้ำอยู่นำกันนะครับ
ตำบักพริกครึ่งชั่วโมงแล้วยังไม่แดกเลย
อ่า ป๋าหาอะไรป๋า หาอะไรเดินบนหน้าบนหลังนี่ <laughs> อย่างนี้กัน เปิดหรือยังแก๊สเปิดหรือยัง อืม น่า โอ้ยอยากจามได้บัดเนี่ย เฮ้ยโอ้ย พริกเขาจมูกเลยพี่น้องอืม โอ้ อลังการงานสร้างอย่างที่ป๋ามาปะพี่น้องตอนนี้กระทั่งครัวกับป้อยประเทศกระเพรากับน้ำไปจะสิไปเล่นน้ำพยาบาลจังหน่อยนะครับนะครับ
ขาขาดไปเปียงเลย
อืม มะนาว
อืมแซ่บๆ โอ้ย ลมพัดเย็นดีครับบรรยากาศยามแลงครับเกือบสองทุ่มแล้วครับเนี่ย สวัสดีครับคุณแม่สุภาพครับ
เด้อครับเด้อ
วันนี้กินข้าวยังครับวันนี้ครับ กินข้าวแลงกับอะไรวันนี้ครับ <laughs> กินข้าวแลงครับเพลือครับ
ยังไม่ได้กินข้าวแลง กินบ่ได้กินก็ยังว่ากินแต่ลูกซีน
เราภาษาพูไทยให้ฟังหนะครับ
ภาษาผู้ไทยเขาเว้าบ่เป็น
ยี่สิบ
<laughs>
ฮะ
ตังยี่สิบไปซื้อผักชีใบเลื่อย
อืม
โอ้ อืมอืม เอานี่อ่ะมีอยู่มีอยู่
เอาอย่างนี้สิ ซื้อผักชีไปเรื่อยบ่โอ้ยบ่แล้วไปที่ป่าอำนาจเนี่ย ต้องได้ใส่จนได้พี่น้องครับ <laughs> บ่ได้ครับพี่น้องต้องใส่ให้ได้
ยัง ไม่เออ
อืม คำว่าซั่นมันบ่แซ่บนะครับ
เดี๋ยวสิให้ค่ากันมันก่อนให้ค่ามันซักผ้าย่างมันซักผ้าตัว ย่างมาคิวสี่สัตว์
อืมว่าสิมาซักมันเสียแล้ว
อะไรนะ
ฮะ
หมายถึงอะไร
มันไม่ใช่ว่ามามาไม่เช้ามามาพร้อมตุ๊ตู่เพราะอะไร
<laughs>
แม่สุภาพบอกให้ซักผ้า
สวัสดีครับป้าหน่อยคร
ป้าหน่อยไม่ซักแล้วให้
สวัสัดี
บ
คิวซี่มันซักเลยลูกสาว
ค่ะอืม พี่นี่ซักก็ได้
สวัสดีครับผู้ใหญ่บ้านครับคุยนำผู้ใหญ่บ้านดีกว่าครับคุยนำป้าหน่อยบ่ผ่านคุ้ยนำป้าหน่อยหน่อยบ่ผ่านครับ
เอามาครับโอ ยจวดจวดจวด สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับผม
กำลังเบิ่งคลิปเบิ่ง
คุยนำคนรอจักหน่อยนะครับครับ
กำลังเช็คคลิปเช็คหยังอยู่ครับ
ป๋าอำนาจแซวนะครับผู้ใหญ่บ้าน
ว่าจังไดว่าจังไดครับ
โอ้ว่าซั่นแหนะ ตั้งแต่เห็นออกรถใหม่มานี่ มายามใดก็เห็นสตาร์ทรถแล้วก็รถนี่บ่ค่อยอยู่เรือนอยู่ซานว่าซั่นแห
โอ้ โอ้
บ่ดับเครื่องจะเคลียร์บ่
เฮ็ดจั่งใดว่าซั่นบ่ดับเครื่องจักเทื่อว่าซั่นเออได้รถใหม่เออ
ย่านรถฮ้อน ผู้ใหญ่บ้านย่านรถฮ้อนก็ต้องสตาร์ทไว้ให้มันเย็น
<laughs> เออ อืม
นี่คันจอดอยู่ซื่อคันมันถึกแดดมันฮ้อนเพราะว่าเราจอดอยู่กลางเดือน
อืม มีเหตุผลบ่พี่น้องมีเหตุผลบ่ครับ
เออนั่นล่ะให้พี่น้องคิดเอา
<laughs>
<laughs> เดี๋ยวต้องบอกให้พี่น้องเอฟ
คนจอบคนจอบแซวก็จอบซะเด้คนจอบแซวนี่เออ
ซี เอ อ
ถ้าเว้ากับว่าถ้าเว้าดีดีไป
เออ
อืม
แซวเรื่องไหนน้อ
สตาร์ทเคียงอย่างเดียวเบิดมือว่าซั่นก็ว่า
อันแซวนั่นโอ๊ยว่าซั่นจั่งใดน้อคือบ่ยอมหะห่างแท้จากรถนี่คือ
อืม
เด้
มายามใดก็เห็นแต่สตาร์ทรถคันบ่สตาร์ทรถก็รถก็
ธรรมดาแหละเนาะ
ของใหม่เนาะอืม
บ่อยู่ซั้นเด้เออเออ
ธรรมดาข้างใครข้างใครรถไหม
<laughs> คล้ายๆคล้ายๆ อืม
รถกะเฮาก็หากินนำโทรศัพท์นำรถเพราะว่าเฮาหา
อืม
ให้เขามีแน่ของใหม่น่ะอย่าเอาแต่รถเก่าหลาย
เฮาเป็น เฮาเป็น นัก ขายออนไลน์เฮาบ่แม่นเฮาบ่ได้ใช้แบบกำลังแรงงานคือจั่งป๋าอำนาจเด้
อา
อืม
เขาใส่
อืม
แม่นบ่ล่ะ
แน่ของใหม่น่ะอย่าใส่
อืม
เออพอเฮามีเฮาเป็นยูทูบเบอร์
แต่ของเก่าหลาย
เฮาก็ต้องโทรศัพท์แล้วก็เฮาต้องคุยธุรกิจเกี่ยวกับการขายกาแฟขี่รถ
อืม
อืม
รถออกมาขายกาแฟโดยตรง
อืม
นี่
มีเหตุผล
บ่คือป๋าอำนาจเด้ป๋าอำนาจนี่ขายปลาแดก
อา
ขายน้ำปลาร้า
อันนี้ยังเนื้อติ
แล้วก็เฮ็ดโครงสร้างเอา
อัน
อืม
เว้าพื้นเว้าพื้น
เป็นเนื้อ
อืม
โอ้แห้งบ่ได้
ปลาปลาเฮ็ดหยังมาให้ลุงตู่ซิมบัดนี้โอ้ยปลาซิมก่อนแล้ว
<laughs> อืม เพิ่นว่ากับข้าวมัน อิหยังเกาะ
เนื้อ
กับข้าวผมว่าเฮ็ดเฮ็ดอิหยังโอ้คิดออกแล้วโอ้
น้องไพลินไพลิน
หันบ่เอาออกมา
อืม
โอ้หาคิดพ้อหาคิดออกเอาโอเคโอเค
เอา
เนี่ยแหละ
เออแต่เลี้ยงกับเขาบ่ตีเพิ่นดอก
อา
นี่ไง
เฮ็ดแซ่บตัวเราเฮ็ดแซ่บ
ๆเออ
ลูกแม่นี่ก็เล่าละ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยกินหมู
ได้ล่ะ นี่บ่
เออกินนั่น
เนี่ยเนี่ยโอ้
เอา
เนี่ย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 
โอ้เนี่ยเนี่ยโอ้กิน
เนี่ยหมู่บ้าน
จมไปพยาบาลขออนุญาตพยาบาลจมไปคุยไปเหลือเวลาอีกหนึ่งนาทีกว่าๆครับ
มาครับเอาบ่เป็นหยังนี่
เอา เอา
นี่พี่น้อง
นั่น
<chuckles>
กินลูกชิ้น
นั่นเกะ อืม
เออ
ลูกชิ้นไก่ เอ็นไก่
อืม
มาจากสายงานทีมงานสาวน้อยเพชรแพงผลิตจำหน่ายช่วงอยู่ในช่วงกักโตว้
โอ
นี่คือเป็นนักนักค้าเด้
อืม
นักขาย ของไผก่อน
ปอใส
ปอใสโอ้ย้เลขาผู้ใหญ่บ้านกับน้องโจ
โอ
อืม
อันหมายถึงเฮ็ดเองบ่หรือจั่งใดนี่
เท่าคำหู
ป๊า
หรือน้องปอใส
ทำเองเลยพี่น้อง
ยู เอส
อืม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 จากนะ
เอ
อืม
อืมได้กัน เรียบดีนะเนาะกินสองเที่ยวหรอ
อืม
น้ำจิ้มน้ำจิ้มเป็นไงครับน้ำจิ้มครับ
เดี๋ยวมื้ออื่นสิสั่งหมอมาไว้จักสองร้อย
เด็ดเลยมั้ง จ้ะ
ผ่านบ่ครับ
ใส่ตู้เย็นไว้ถ่ายย่ำเขาอยากกินกับหม้อมา
อืม อืม
กินกับหม้อมา
ถือกัน
โอ้เป็นตาแซ่บนะครับผักกะ
แซ่บ
อืม
หลายครับแช่น้ำแข็งเย็นย่างคักครับอันนี้ลูกชิ้นหยังนี่ครับนี่
อืม กินเอ็นไก่
ไม่มีไก่
ลูกชิ้นเอ็นไก่โอ้เอาไม่ไม่สุภาพไปกินได้ตัวนี่เนาะ
โอ้ได้กัน
ได้
ยอมรับว่าเขา
อืม
ฮะ
ก็แม่สุภาพเราทำ
เฮ็ดแซ่บเขาบ่ได้ใส่เขาบ่ได้บ่ได้ใส่แป้งหลาย
อืม อืม
เออ คือไก่ล้วนๆเน้นๆครับพี่น้องคือบ่ผสมหลายนะครับเอาของแท้มาให้กินเลย
อืม
ถ้าเป็นหมูมันจะเป็นมันๆกว่านี้
ครับพี่น้อง
พระเจ้าบ่ได้ใส่เป็ดเด้ใส่แต่ไก่
เอฟ ซี แฟนคลับผู้ใดสนใจก็ติดต่อได้ครับปอไสครับพี่น้อง
<laughs> เอาลุงตู่มานั่งนี่ โอ้ย
ครับผม
มาแล้วไปบริการ
เอา
ได้กัน
ได้เวลาพอสมาพาควรแล้วพี่น้องนะ
เอาเดี๋ยว ว่าจังไดเอาปีโปรเจกต์เฮา
อ่า
บ่ทันได้แล้วเด้
อืม คือว่า
มื้อใดก่อเร็วๆนี้วะ
คือว่าสิร้องเพลงมันเฮ็ดจั่งใดเกาะ
เดี๋ยวให้พี่น้องติดตามตอนต่อไประหว่างไอ้กับน้อง
อัน พยาบาลครับเพิ่นว่าจั่งซี้เดะ
ครับผม
คันแม่นสิเฮ็ดโปรเจกต์จั่งใดก็แจ้งล่วงหน้าแหน่บ่แม่นสิปุ๊บปั๊บแล้วมันตั้งตัวบ่ทันคิดคอนคอนเทนต์บ่ทันว่าซั่นแหล้วนะครับ
โอ้โห ว่าจังซั่นบ่
ครับผม
เอาจังจังว่ากันครับให้พี่น้อง
อา
เอาแนวมันเอาแนวมันมวนมวน
ติดตามตอนต่อไป
ครับผม
อ่า
ซะก่อน
เอา
ไอ้กับน้องครับผม
เอาเอาบักเขียเอาเอาบักเขียย่างมาตีสิมวนเนี่ย
โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้ก่อนครับเด้อได้เวลาสมมาพระควรครับถ่ายบรรยากาศเล็กๆน้อยๆให้กับ
เอาบักเขียย่างสีบักนาวเนี่ย
ความเคลื่อนไหวของทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงอันอยู่บ้านแม่สุภาพคือว่า บ่ได้ไปเฮ็ดการเฮ็ดงานหยังก็อยู่นี่แหละครับพี่น้องรายงานให้เบิ่งว่าเป็นจั่งใด
จวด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 
มาจั่งใดครับ
อืม
<coughs> อ้าวเจอกันคลิปหน้าพี่น้องครับร่ำรวยตลอดปีโชคดีตลอดไปครับไปแล้วพี่น้องสวัสดีครับบ๊ายบายคร
จวดคัรับจวดจวด
บ